สรุปว่าหนูจะเล่นหรือว่าจะกินคะลูก
หนูจะเล่นด้วยแล้วก็กินด้วยค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าหนูเลือกที่จะเล่น หนูต้องห้ามกิน แล้วหมูปิ้งดูสิเนี่ย โอ้โห ไม้แหลมเลย
มีอ่ะไร้สาระเล่นด้วยกินด้วยก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เฮียเดินรอน้องด้วยสิ น้องกินอยู่หมูปิ้งอยู่ อร่อยจังเลย ตุ้ยใครเขากินหมูปิ้งแล้วเดินมาสนามเด็กเล่น อันตรายมากเลยนะเคยเห็นในหนังไหมไม้แหลมเสียบปากนั่นน่ะต้องไปโรงพยาบาลเลยนะตุ้ย แล้วไงใครแคร์
อ้าว เบลล่าคะ สรุปว่าหนูจะเล่นหรือว่าจะกินคะลูก
หนูจะเล่นด้วยแล้วก็กินด้วยค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าหนูเลือกที่จะเล่น หนูต้องห้ามกิน แล้วหมูปิ้งดูสิเนี่ย โอ้โห ไม้แหลมเลย ถ้าเกิดกินด้วยเล่นด้วย แล้วมันไปเสียบปากหนูจะทำยังไงคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้ามันไม่ได้เสียบปาก เสียบตาล่ะ โอ้ยน่ากลัวเลยนะ ถ้าหนูจะเล่นให้วางหมูปิ้งก่อน เข้าใจไหมลูก
ค่ะ
เอาแล้วตอนนี้พี่ไบเบิ้ลไปเล่นที่ไหนล่ะลูก เดี๋ยวหนูว่าวิ่งไปหาพี่ไบเบิ้ลนะ เพราะว่าหม่ามีจะเดินไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ปวดท้องเองก็ไม่รู้ ไปดูแลกันดีๆนะ ไปหาพี่ไบเบิ้ลไป โอ้ยปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
มีอ่ะไร้สาระเล่นด้วยกินด้วยก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ขอเล่นด้วยสิ โอ้ยกินให้เสร็จก่อนเถอะตุ้ยกินเสร็จแล้วอย่าลืมเอาไม้ไปทิ้งด้วยล่ะ เฮียก็พูดมากเหมือนมามีอีกคนอีกละเฮ้ยไปเล่นเองดีกว่า เฮ้ยน้องเนี่ยซนจริงๆเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นก็จะโดนมีด่า เป็นเด็กเล็กไม่รู้จักปกป้องตัวเองเลย เครื่องเล่นนี้สนุกจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วย ฮะนี่เสียงเบลล่านี่ น้องเป็นอะไรอีกอะว่าแล้วมันต้องจิ้มปากแน่เลย ได้ขึ้นมาแล้ว โอ๊ย ตุ้ยเป็นอะไร เฮ้ย นี่ไม้ทิ่มปากเหรอตุ้ย เจ็บปาก พี่บอกแล้วไงตุ้ยว่าเวลากินห้ามไปเล่น ก็ตอนน้องพูดเฮียก็ยังไม่ฟังอ่ะ มามีครับมามีครับ ไม้จิ้มฟันทิ่มปากน้องครับ
อะไรลูก โอ้โห เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ไหนดูสิ โอ้ยเลือดไหลขนาดนี้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ เห็นไหมหมามีก็เตือนเมื่อกี้ว่าไม่กินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย เบลล่าไม่ฟังเลยค่ะ โอ้ยเอาพี่เบิ้ลเอานี้ไปทิ้งก่อน ไปหาหมอกันเร็ว ต้องเย็บอีกแล้วนะเนี่ย เลือดเยอะขนาดนี้ไป จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องนี้เตือนใจได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราห้ามกินไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะคะ อันตรายอาหารอาจจะติดคอ หรือใครที่กินหมูปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง เหมือนน้องเบลล่านะคะ ถือไม้แหลมๆแล้วก็วิ่งหรือไปเล่นไปด้วยเนี่ย อันตรายมากๆเลยค่ะเด็กๆ ไม้แหลมอาจจะทิ่มปาก ทิ่มตาหรืออวัยวะส่วนอื่นของร่างกายได้เลยนะคะ อันตรายมากๆค่ะ